ครับเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่ผมได้รับเชิญจากบริษัท 20th Century Fox ให้ไปสัมภาษณ์ดาราที่ได้ชื่อว่ามีชื่อเสียงที่สุดในโลกในขณะนี้พูดได้อย่างนั้นเลยนะครับ ก็คือคนที่ชื่อลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนั่นเอง ผมถามว่าต้องไปถึงไหน เขาบอกว่าต้องไปสัมภาษณ์ถึงที่นี่ครับ ที่ฮาวายครับ ผมลังเลอยู่พักหนึ่งเพราะรู้สึกว่าไกลเหลือเกินนะครับ เมื่อถามว่าทำไมต้องไปถึงฮาวาย เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Beach ครับท่านผู้ชม หนังเรื่อง The Beach ที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทยนี่แหละครับ เรื่องราวของชายหาดแดนสวรรค์ที่เป็นข่าวไปใหญ่โตอันเกี่ยวเนื่องกับสภาพแวดล้อมของอ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่ เมื่อคิดว่าจะได้ถามถึงเรื่องของบ้านเราและได้สัมภาษณ์ดารายิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างนั้น ผมก็ตกลงครับท่านผู้ชมครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ที่ฮาวายในประเทศสหรัฐอเมริกาเดินทางมาโอ้โหหลายชั่วโมง อีกสักครู่หนึ่งผมจะได้เดินเข้าไปในนั้น และพูดจากับคนที่ชื่อลีโอนาร์โด ดิคาปริโอขวัญใจของทุกท่านทุกคนเลยครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเขาเพิ่มเติมสักนิดครับท่านผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่หนังเรื่องไททานิกมาแล้วลีโอนาร์โดไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรที่ไหนมาเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการวาไรตี้ใหญ่ ๆ ของอเมริการะดับไหนก็ตามครับ เขาไม่เคยรับเชิญไปออกเลยครับ ผมไปอเมริกาคราวนี้ไปเดินอยู่ในร้านหนังสือครับ ก็ไปเจอนิตยสารฉบับนี้ครับ ชื่อ Talk ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ ที่โชคดีได้สัมภาษณ์เป็นฉบับแรกครับ ขนาดจั่วหัวที่ปกเลยนะครับว่าลีโอให้สัมภาษณ์ครั้งแรกตั้งแต่เรือจม หมายความว่าตั้งแต่แจ็คและโรสตายไปในหนังว่างกันนะครับ แม้ตอนที่เข้ามาในเมืองไทยถ่ายเรื่อง The Beach เขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แก่ใครเลย รายการตีสิบติดต่อไปเขาก็ปฏิเสธครับ จนกระทั่งวันนี้ผมเผชิญหน้ากับลีโอและแดนนี่บอยผู้กำกับเรื่อง The Beach ครับ ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อหน้าดาราจาก ไททานิกและในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าเป็นดาราใหญ่ The Beach และแดนนี่บอยครับ ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นผู้กำกับเลโอนาร์โด ดิคาปริโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ You still know how to do that?
Mhm.
Do you speak a bit of Thai, Leo?
Oh boy, that's a tough question. But I certainly can say that I had an unbelievable experience there. I don't remember much Thai. I didn't,
Say something in Thai.
because I was working so hard I didn't get a chance to. But <laughs> you know more Thai than I do.
สวัสดี Go on then.
I'm gonna put it on you, buddy.
Very well, I know. ขอบคุณครับ and
<laughs>
just very, very basic things like that.
Right.
But it was very difficult to. One of the things about Thailand that's amazing, of course, is that when you're working there,
Right.
people are so helpful. The Thai crew would be so helpful, and their English is so good
Right. Right.
that they make it too easy for you, so you don't learn enough Thai. That's the problem.
All right then. Before the beach, Leo, had you ever been to Thailand before going there?
No, it was my first experience there. I had an unbelievable one though.
Was it? ลีโออาจจะไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทยครับท่านผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่ไททานิกสร้างชื่อเสียงให้เขา เขาคือซูเปอร์สตาร์ที่ไปไหนมาไหนลำบากมาก เพราะมีแฟนๆลุมล้อมตลอดเวลาครับ จนขยับตัวอะไรก็เป็นข่าวไปหมด ลีโอนาร์โดนั้นอายุ 26 ปีเติบโตมาจากคุณพ่อฮิปปี้ชาวอิตาเลียนผู้นี้ครับ ผู้ที่มีอาชีพเชื่อไหมฮะ เขียนการ์ตูนโป๊ครับ คุณแม่นั้นเป็นชาวเยอรมันผู้รักภาพเขียนของลีโอนาร์โด ดาวินชี ลีโอนาร์โดเล่าว่าชื่อของเขานั้นมาจากลีโอนาร์โด ดาวินชี จิตรกรชื่อดังผู้นี้ครับ เรื่องราวมีความเป็นมาว่าในขณะที่แม่เขาตั้งท้องได้ไม่กี่เดือนนะฮะ เธอไปยืนดูภาพเขียนของลีโอนาร์โด ดาวินชี ลูกในท้องก็เริ่มต้นดิ้นเป็นครั้งแรกในตอนนั้น เธอจึงตั้งใจว่าถ้าเกิดมาเป็นชายจะตั้งชื่อให้ว่าลีโอนาร์โดตามชื่อศิลปิน ในที่สุดเด็กชายลีโอนาร์โด ดิคาปริโอจึงลืมตาดูโลกในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2517 ครับ และก็เติบโตขึ้นมาด้วยความตั้งใจว่าอยากจะเป็นศิลปินด้านการแสดง และก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กครับ แต่ว่ามาดังในชั่วข้ามคืนจากบทแจ็คในไททานิก และล่าสุดก็คือบทริชาร์ดใน The Beach หนุ่มนักท่องเที่ยวพเนจรประเภทเสื้อยืดกางเกงยีนและเป้ครับ
Richard was a backpacker. Have you ever done anything as a backpacker traveling around the world and
That's what I admired in the character. And I admired his courage in sort of getting rid of the sort of robotic existence that he had before and traveling on his own, and really becoming being a traveler and not a tourist, not somebody that's just looking for the prepackaged tour guide. He's looking for the real culture. He's dealing with the culture one-on-one, and he ends up finding this sort of fantasy world, this tropical utopia where a place exists that doesn't have the laws of normal society. I admired that courage in him. I don't think I would be that courageous.
Do that.
<laughs>
จากคำตอบนี้ลีโออาจจะไม่ใช่คนหวือหวานะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงนั้นลีโอมีข่าวคราวและข่าวลือมากมาย เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังจากที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับ การดื่มกินในปาร์ตี้ การคบกับเพื่อนนักร้องแรปคนนี้ครับ ชอนพัฟฟี่โคมหรือว่าพัฟแดดดี้แฟนของเจนนิเฟอร์โลเปสที่พวกเรารู้จักเป็นอย่างดีครับ ที่มีข่าวในแง่ร้ายและลบเสมอๆ ตัวของลีโอเองนั้นก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับผู้หญิงไม่น้อยครับ ตั้งแต่กับสาวชาวญี่ปุ่นที่ตามลีโอมาถึงอ่าวมาหยาตามที่พวกเราทราบกันอยู่ จนถึงกับเดบี้มัวร์คนนี้ครับภรรยาของบรูซวิลลิสที่ลือกันว่าอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่เลิกกันก็เป็นได้ครับ Are you adventurous? In comparison with,
I'm adventurous.
I'm sorry, in comparison with Jack from Titanic and Richard, what are you?
I would not say that I'm as adventurous as either one of them, but in my own way, in my own little world, and the things that I do.
Which? Why were you looking at him?
No, I was just looking at him.
I mean, in real life, Leo, what is the wildest thing that you've ever done? The wildest?
Skydiving, probably.
Is it?
Oh, have you done that?
Yeah, went skydiving.
You done that?
So, yeah, I do try to do stuff like that every once in a while.
How do you feel about that? Yeah.
ปฏิเสธตลอดนะครับ แม้ว่าจะปฏิเสธการใช้ชีวิตที่คึกคะนองตามข่าวนะครับ แต่ว่าตอนมาเมืองไทยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสนุกสนานนอกเหนือจากการขี่รถตุกๆ ฉีดน้ำใส่แฟนๆชาวไทยตามแบบสงกรานต์ของเรา และก็เที่ยวทอรัสผับแล้วนะครับ ศิลปะมวยไทยก็เป็นสิ่งที่เขาสนใจครับท่านผู้ชม
To get to Bangkok, I suppose, to watch Thai boxing. Is it right?
Yeah, I love the whole beauty, even more so than the unbelievable costumes and the fighter's style and which I thought was one of the most amazing sort of fights that I'd ever seen was in Bangkok. But the whole dance, the whole ritual that they do beforehand and the music and how the crowd gets into it when the music is being played, it's really a beautiful thing to watch. And it's such a contrast, that violent side, that kickboxing side is such a contrast to meeting the Thai people who are so inherently sweet to us, and I have no idea why, but <laughs> they are. They're like the most genuinely the sweetest people in the world, and you go there.
You know how to kick?
Do I know how to kick? I could probably kick, yeah.
Thai way?
Yeah.
Or karate way?
That style, yeah, I watch some of it. I like it.
Yeah.
ตลอดเวลาที่อยู่ในเมืองไทยนานถึง 4-5 เดือนครับท่านผู้ชมข่าวคราวของตัวเขานั้นถูกปิดมาโดยตลอด คนไทยทุกคนที่ร่วมงานด้วยต้องเซ็นสัญญานะครับว่าจะไม่ให้ข่าวอะไรเลย จะมีเล็ดลอดมาบ้างก็เป็นข่าวที่ปิดไม่มิดครับ เช่นเรื่องอุบัติเหตุเรือล่มกลางทะเลของกองถ่ายวิดเกิดโศกนาฏกรรมในคราวนั้น ผมถามเรื่องนี้ครับ
You had an accident in Thailand in the water. What happened there?
Yeah, our boat, the boat that we were on carrying the crew and all of its equipment, we got caught out in the sort of the current of the ocean, and the waves started hitting the boat, and eventually the boat started to sink, ironically.
What went through your mind then at that time?
I am quite used to water, <laughs> so I knew the fundamental thing that a human being floats in water, and I wasn't very afraid.
Right.
But it was frightening for a lot of people.
แน่นอนครับเขาต้องว่ายน้ำเก่งนะครับ เพราะว่าจากการเป็นแจ็คว่ากันนะฮะ การประท้วงจากกลุ่ม NGO และก็ผู้รักอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะในขณะถ่ายทำเรื่องนี้ก็ต้องถามครับ แต่ต้องถามแดนนี่บอยผู้กำกับ
I must ask you this. Well, what do you feel? I mean, did it change any way that you work over there at all?
It didn't change the way we worked, actually. We had put in, when we started out to make the film, we decided that we would make the film with great respect for the environment, for the culture and the people of Thailand.
Right.
There were three things that we said to everybody, Leo included. We all must pay respect to those things.
Right.
So actually, some of the accusations that were made against us in detail about the island were wrong,
Right.
and we did take great care. I was there 2 days ago on Koh Phi Phi Lai, and the island looks wonderful now.
Is it good? Okay.
And I hope that the island will be protected in the future and that people will show the same kind of respect to it that we do.
Right.
นี่คือคำพูดของแดนนี่บอยครับ ในที่สุดภาพยนตร์เรื่อง The Beach ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มอเมริกันคนหนึ่งชื่อริชาร์ดมาตามหาแดนสวรรค์หรือว่าพาราไดส์ในเมืองไทยครับ โดยใช้ชีวิตเป็นนักเดินทางพเนจรหรือว่า backpacker ที่ได้รับแผนที่ลับจากเพื่อนฝรั่งข้างห้องในตรอกข้าวสาร ว่ามีแดนสวรรค์ต้องห้ามในอ่าวลึกลับแห่งหนึ่ง ที่จะหาไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้ครับ ริชาร์ดจึงเดินทางไป แล้วก็ประจักษ์กับสายตาว่าเป็นสวรรค์ลับที่มีคนทำไร่กัญชาอยู่ในนั้นจริง ๆ แต่ว่าริชาร์ดก็ได้ทิ้งแผนที่ไว้ให้เพื่อนคนอื่นในตรอกข้าวสารนั้นด้วย ปัญหาจึงเกิดขึ้นครับ
All right, so just can it. All right, let's do it. Françoise! Françoise! All right, so we'll jump.
<laughs> คนไทยดูแล้วจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันเองแหละครับท่านผู้ชม แต่แน่ๆ ต้องยอมรับนะครับว่าลีโอก็ยังคงเป็นนักแสดงชั้นยอดคนหนึ่งที่เข้าถึงจิตวิญญาณของริชาร์ดที่ค่อนข้างห่ามและก็ดิบ ทั้งๆที่ตัวจริงของลีโอแล้วลึกๆ คือผู้ที่มีจิตใจงามคนหนึ่งครับ สังเกตจากข่าวคราวที่มีว่าเขาแอบไปเยี่ยมเด็กพิการที่ภูเก็ต ถึงโรงเรียนโดยตัวเอง แล้วก็ไปซื้อข้าวของไอศครีมไปฝากด้วยตัวเอง เช่นเดียวกันครับ
You are a man with golden heart. At one stage, you went to Phuket and you visited one of the disabled schools and you present them with some gifts to donate foods and so on. I've met them and they said that you forgot something. You forgot to sign.
Oh, wow.
There you go. <laughs> There you go.
Oh, wow.
Could you sign that for them?
Yeah, absolutely.
Okay. Here's a pen.
Oh, that's great. I wish I had copies of these.
I have some for you.
Good.
Okay. So after spending time in Thailand, do you still really believe that Thailand is a paradise?
I don't think that there is any, I mean, paradise is something that you have to find within yourself, I think, in a lot of ways. I think paradise is a false concept, that there is no place out there that's going to make you eternally.
Not even in Thailand or no, please.
No, I'm just saying there's no place out there anywhere that can make you really happy as a person. But I think Thailand, if there is something like that, is the closest thing to it. <laughs>
Right. All right.
Very good.
Thanks very much.
Yeah, it was.
Yeah.
เรียกว่าฉลาดตอบเป็นอย่างมากนะครับ ในที่สุดผมมีของฝากจากเมืองไทยไปให้ครับ ซึ่งชิ้นที่เหมาะกับลีโอมากที่สุดอยู่ที่ชิ้นสุดท้าย ด้วยความบังเอิญนะฮะจับตาดูชิ้นสุดท้ายครับ
At the same time, I've got some gift to give to you so that you could remind it of Thailand all the time. While you're doing that.
Right.
Oops, gosh. Finally.
A tuk-tuk.
Hey, the tuk-tuk!
Tuk-tuk. Yes, for you, Leo.
Yay!
Gosh,
Thank you.
I picked it up later on.
I can't believe you got me this. You know why? I'm not done signing, but
Okay.
I bought one of these in Thailand and mine broke.
That broke too. <laughs> Okay, so yeah, fine.
Great.
Yeah, got <laughs> oh, that doesn't say anything about Thai product.
The
It's not broke, actually.
greatest vehicular transport in the world, the tuk-tuk.
Right.
<laughs>
And I know that you like T-shirt. That's for you, Leo.
Thank you very much.
T-shirt.
Thank you very much.
Okay. One for you, Danny.
Oh, thank you.
Thailand. Don't forget Thailand. <laughs>
Never will.
Hang on.
Never will, yeah.
A beer mug
<laughs>
for you.
Thank you very much.
Last but not least, ladies and gentlemen, a Thai beer. Leo beer.
<laughs>
That's for you.
I got this t-shirt actually in the Leo beer.
And yeah, and the T-shirt too.
Mm-hmm.
Thanks very much for talking to At 10,
Thank you very much.
Thank you very much
Channel 3,
Thank you.
indeed.
Thailand. Thank you very much.
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของลีโอนาร์โดผู้ได้รับค่าตัว 25 ล้านเหรียญหรือว่า 950 ล้านบาทในเรื่อง The Beach หนังที่เขาระบุไว้ชัดเจนว่า Made in Thailand ครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เวลาสั้นๆที่ผมมีโอกาสสนทนาอยู่กับลีโอนาร์โดนะครับเราคงได้รู้จักลีโอนาร์โดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับจากการที่ได้สัมภาษณ์เวลามีสั้นสั้นเหลือเกินเท่านั้นจริงๆนะครับเรียนให้ทราบสักนิดหนึ่งนะฮะว่า The Beach นั้นจะฉายรอบปฐมทัศน์รอบแรก ซึ่งเป็นรอบ Charity Premiere การกุศลนะครับรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมด มอบให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการในวันที่ 7 มีนาคมที่ Major Cineplex รัชโยธินครับ รายละเอียดเกี่ยวกับราคาและก็สิทธิพิเศษมากมายนั้นสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขาครับ ขอเลยฮะเสื้อตัวนั้นขอเลยครับ เอาไม้แขวนเสื้อออกเลยฮะครับขอเอาไม้แขวนเสื้อออกเลยครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับในที่สุดพอเดินออกมาครับ ทีมงานของลีโอนาร์โดให้เสื้อตัวนี้แก่ผมฮะเสื้อที่เขาใส่แสดงหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยครับ ไปดูนะฮะจะเห็นเสื้อตัวนี้ก็มอบให้ผมด้วยความดีใจเหมือนกันฮะผมเองก็เห่อลีโอนาร์โดเหมือนกันพักสักครู่ครับ